โอมือโชเปอร์สวัสดีค่ะ วันนี้น้องแพทและครอบครัวนะคะ จะพาไปปลูกถั่วแดงจ้า เพราะมีหลายคนถามกันมาเยอะมากเลยนะคะ ว่าหลังฤดูปลูกข้าว ชาวบ้านบนดอยกะเหรี่ยงปากกยอเขาทำอะไรกันนะคะ วันนี้ได้คำตอบแล้วนะช่วงฤดูปลูกถั่วแดงนะคะ
เป็น
แล้วบรรยากาศระหว่างทางบอกเลยค่ะทุกคนสดชื่นมากๆ
แล้ว
เพราะนอกจากต้นข้าวแล้วนะคะ
มาก
มองไปทางไหนก็สีเขียวหายใจได้เต็มปอดแบบไม่ต้องห่วงอะไรเลยจริง
หาย
ๆจ้าแน่นอนว่าต้องมีคนสงสัยนะคะ
แน่
ว่าทำไมน้องแพทไปคนเดียวแพทไม่ได้ไปคนเดียวนะคะ
น้อง
แค่ไปหลังคนอื่นเท่านั้นเองจ้าพอมาถึงนะคะ
แต่
โชคดีมากเลยจ้าทุกคนมีแตงโมด้วยกับเดินทางมาไกลนะคะ
บวก
คอแห้งจ้าทุกคนก็เลยจัดไปเลยหนึ่งกลีบการกินแตงโมที่แบบรีบกินมากๆเลยจ้าทุกคนพอกินเสร็จนะก็รีบไปทำงานเลยประเด็นคือมาใกล้คุณนาปุ๊บนะคะ
เป็น แล้ว
คุณนาถามว่าทำไมมาช้าแพรรีบตอบคุณนาเลยนะคะ
น้อง
ว่าแบกกับข้าวมาให้จ้า ตัดภาพมาที่คุณแม่สุดสวยของน้องแพทนะคะ ทุกคนมองออกเลยว่าคุณแม่เหนื่อยเวลาใส่เมล็ดถั่วแดงนะคะ
เพราะเวลา
ต้องขึ้นเขาลงดอยกันไปนะคะ
สลับ
แต่ที่แน่ๆตอนนี้ทุกคนเที่ยงแล้วแมวเหมียวรอกินข้าวแล้วจ้าพอกับทุกคนเลยนะคะ
น้องแมว พอ
หิวกันมากรีบหม่ำข้าวกันเลยหม่ำข้าวเสร็จนะคะ
เพราะ
ก็ไปลุยต่อเลยจ้าทุกคนบอกเลยว่าทั้งคุณพ่อคุณแม่แล้วก็คุณน้าคือสตรองกันมากๆขยันกันสุดๆเลยนะคะ
ขยัน
แต่ก่อนที่ไปทำงานน้องแพทขอรีวิวส่วนคุณพ่อก่อนคนอะโวคาโดเป็นอะไรไม่รู้นะคะ
ทุก
หน่วยเล็กมาก แต่ยังดีที่ต้นนี้ลูกใหญ่หน่อยมีพอได้กินบ้างนะคะ
ก็
แต่ที่แน่ๆคุณพ่อปลูกข้าวโพดด้วยนะข้าวโพดน้อยๆแบบนี้นะคะ
เขา
บ้านน้องแพทเรียกว่าบือเคโพ
แล้ว
ปลูกหลายอย่างด้วยนะคะ อ้อยก็ปลูกไปตามข้าวปลูกงานนี้หวานละมุนอร่อยเลยนะแต่อันนี้ของโปรดใครคะขมขมน้องแพรเรียกว่าซอคาซาที่แน่ๆของโปรดคุณแม่แล้วหนึ่งนะคะล่าสุดคุณแม่ขยันจังเลยถอนหญ้าให้ต้นชูด้วยนะคะ
เอา ว่า บ้าน แต่ มา
ทุกคนน้องแพรลืมบอกแดงปลูกเสร็จแล้วก็ต้องกลบดินด้วยนะไม่มีมดหรือแมลงอะไรมากัดกินที่เวลางอกออกมาจะได้สวยทุกต้นนี่ก็จะเป็นกล้วยที่คุณพ่อปลูกนะคะ
ถั่ว จะได้ เพื่อที่ แล้ว
ทุกคนออกหลายเครือเลยทำเอานึกถึงกล้วยทอดกันเลยนะคะ
ทำ
และแล้วเวลาที่ทุกคนรอคอยก็มาถึงเวลากลับบ้านแล้วที่สำคัญงานก็เสร็จแล้วด้วยน้องแพรและทุกคนขอตัวกลับบ้านกันก่อนนะคะบ๊ายบาย
ถึง แล้ว เดี๋ยวน้อง